บอลทุ่มของ บีจี ปทุมครับโดยเจสซี่เคเรน ให้เข้ามาธีรศิลป์พิงเอาไว้กลับมาสารัตใกล้ๆครับพิธีวัฒน์ สารัตอีกทีหนึ่ง โอ้จะแทงทางลึกก็ทะลุยากครับ สามสี่ ชั้นเลย ต้องขวางสนามกลับมาคาซิโอใช้ พิธีวัฒน์ คาซิโอดันตัวเองขึ้นมาเซตบอลแล้วนะครับ คาซิโอเล็งเปิดเข้ามาให้กับอิกซานโต้โอ้โหไปเลยครับสองหนึ่งครับโอ้โหลูกนี้ขึ้นนำอีกครั้งกับบีจีปทุม
โอ้โห โอ้โหแต่ละลูกนี่สุดๆไปเลยครับโอ้โหเกมนี้ โอ้สองต่อหนึ่งของ บี จี ลูกนี้นี่ ร้ายจริงๆครับ อิกซานฟันดี้เปิดจากด้านข้างเหมือนกันนะครับแล้วให้อิกซานฟันดี้เนี่ยวิ่งโฉบเข้ามาแล้วขวิดมาแบบ โอ้โหบอลเช็ดคางเข้าไปเลย ก็ดูครับ กาซิโอใช้เปิดแล้วพอดีเป๊ะเลยโอ้โหดูครับสะบัดแบบ โอ้มันเข้าหัวพอดีครับ ดูครับแรง เปิดเข้ามาแล้ว ประกบห่างเหมือนกันครับเดเบียนสุรก้า จังหวะเปิดแบบนี้เนี่ย กองหลังเองก็โอ้โหต้องบอกว่า ประกบติดยากเหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับจังหวะก่อนหน้านี้ที่ทาง บี จี เสียประตูครับโอ้โหแล้วเปิดแม่นแล้วกองหน้าเนี่ยหา จังหวะเข้าทำได้ดีด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมครับ สองประตู ที่เกิดขึ้นสามประตูของเกมนี้เองครับยอดเยี่ยมทุกประตู ได้เฮกันอีกครั้งครับหลังจากที่ โดนตีเสมอไปนาทีที่สามสิบหกครับ สองต่อหนึ่งนะครับจากอิริฟานฟันดี้ บี จี ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง